รีโวมาเปลี่ยนโช้คหน้าหลัง PT PTautospeed แกน ยี่สิบ กระต่ายจากร้านสตังค์ล้อโตธิดาเซอร์วิสมาแล้วจ้า วันนี้มาส่งงานโตโยต้ารีโวคันนี้ค่ะ ลูกค้าเข้ามาค่ะ ต้องการจะมาเปลี่ยนโช้คหน้าหลัง PT PTautospeed แกน ยี่สิบ จ้า เป็นสเต็ปเดิมๆพื้นบ้านเลย standard เลยค่ะ โอเคค่ะ มาถึงก็ไม่ต้องพูดเยอะเนาะ เริ่มงานเลยจ้า ขึ้นแม่แรงสามขาแล้วเดี๋ยวถอดโช้คออกจ้ะ มาโช้คออกเรียบร้อยแล้ว ไปกันดีกว่า ทำไปไหนเอายกไปให้ช่างกดสปริงออกจ้า โอเค นี่จ้ะ ส่วนดิฉันก็นั่นแหละค่ะกำลังประกอบโช้คอยู่แล้วก็แปะประกัน แปะสติกเกอร์ของที่ร้านให้ไปค่ะ เพราะว่าเวลาโช้คมีปัญหาลูกค้าขับเข้ามาที่ร้านได้เลย ทางร้านเปลี่ยนให้ใหม่ไม่มีค่าใช้จ่ายจ้า โช้คเคลมฟรีนะคะสำหรับที่ร้านเนาะ แค่มีน้ำมันออกคุณเข้ามาได้เลย เปลี่ยนให้ใหม่จ้ะ โอเคค่ะ หลังจากช่างประกอบอะไรเรียบร้อยเสร็จแล้วเราก็เอาไปใส่ที่รถกันเลย เหมือนเดิมจ้า ถอดยังไงใส่แบบนั้น เดี๋ยวก็ขออนุญาตใส่โช้คก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะใส่โช้คด้านหน้าก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะค่อยไปใส่ด้านหลัง อันนี้ก็ใส่ด้านหน้าแล้วขันน็อตด้านล่างเสร็จแล้วก็ไปอัดน็อตด้านบนอีกทีนึงจ้า อัดให้แน่นเลย เดี๋ยวก็ตอกค้อนไปค่ะ เอาให้มันแน่นๆไปเลย แล้วก็ใส่ปีกนกซ้ายขวาจ้า เขาเรียกปีกนกเหรอเนาะ ไม่เคยจะมั่นใจเลย เรียกอะไรนะ เขาเรียกอะไหล่รถเรียกไม่เคยจะถูกเลย โอเค เสร็จแล้วก็อัด อัดด้วยบล็อกไฟฟ้าค่ะ แล้วก็ย้ำด้วยมืออีกรอบนึง กันมันไม่สนิท <laughs> แต่จริงๆมันก็แน่นแล้วแหละบล็อกไฟฟ้า แต่ก็ป้องกันไว้ เสร็จแล้วก็ใส่น็อตเลยค่ะ ยึดสายเบรกใส่ เอ บี เอส เรียบร้อยแล้วก็ใส่น็อตด้วยจ้า ขันน็อตด้วยมือค่ะ ก่อนที่จะอัดด้วยบล็อกลม เดี๋ยวเราจะขึ้นแม่แรงแล้วจ้า จะได้ส่งงานลูกค้าด้านหน้า เดี๋ยวเราจะไปทำด้านหลังกันต่อค่ะ โอเค ลงด้านหน้าก่อนเรียบร้อยแล้วจ้า เอาไปดูช่างถอดโช้คด้านหลังกันดีกว่าค่ะทุกคน นี่อ่าช่างนั้นก็มามุดอยู่ใต้ท้องรถแล้วจ้ะ นี่จ้ะนางก็เข้าไปถอดอยู่เลยนี่ออกมาแล้วหนึ่งต้นส่วนเราก็มาแล้วจ้ะประกอบโช้คใส่ลูกยางประกันเรียบร้อยเสร็จแล้วก็วิ่งมาเลยจ้า เอามาให้ช่างใส่ที่รถนี่จ้ะ นางก็ใส่ด้านซ้ายนี่จ้า ขันน็อตด้วยบล็อกไฟฟ้าจ้าให้แน่นแล้วก็ด้านขวานี่ก็เหมือนกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเก็บของจ้า เอาของคืนขึ้นรถลูกค้า แล้วก็เตรียมตัวส่งงานได้ไปวัดปอนด้านล้อหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ยังไงก็ขอบพระคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาใช้บริการที่ร้านสตังค์